ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผม UNDERSCORE วันนี้ผมในเกม Tekken 7 นะครับผมเราจะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับผม part ที่แล้วเราเล่นไปถึง chapter ที่ สี่ กันแล้วนะครับผมเป็นช่วงที่ลาเลซานเดอร์นั้นมาเอาตัวจินไปฮะเราต่อกันที่ chapter ที่ ห้า กันเลยครับผม
This lead sent me on a journey through countless documents,
เบาะแส ได้นำผมมายังเอกสาร
where I finally found her name in a single paragraph,
ผมเจอชื่อเธอ ในประโยคประโยคหนึ่ง
Kazumi Hachijo.
คาซุมิ ฮาจิโจ
There was no mention of what kind of life she and Heihachi had led together.
ไม่ได้ เขียนไว้ว่าเธอกับเฮฮาชิ นั้นใช้ชีวิตร่วมกันอย่างไร
But it confirmed that Heihachi was Kazuya's father and Kazumi his mother.
แต่ยืนยันได้ว่า เฮฮาชิและคาซุ มิเป็นพ่อและแม่ ของคาซึยะ
That's when I realized something shocking.
และผมก็ ต้องตกใจอีกเรื่องหนึ่ง
The year Heihachi seized control from Jinpachi and established the Zaibatsu was the same year his wife Kazumi had died,
ในปีที่เฮฮาชิ ยึดไซบัสึจากจินปาจิมานั้น เป็นปีเดียวกับที่คาซึมินั้นตายลง
and
และเป็นปีที่คาซึยะได้ตกจากหน้าผาและได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก
Kazuya had fallen from a cliff, sustaining terrible injuries. What could all this mean?
มันหมายความว่ายังไงกัน ก็จะเข้าสู่ cutscene ของคาซึยะนะฮะในฉากนี้ flashback ไปในตอนที่เฮฮาชิมิชิมะนั้นได้ทำการโยนคาซึยะลงไปที่หน้าผานะครับ เป็นฉากที่น่าเศร้านะ มันก็เลยทำให้ทางฝั่งคาซึยะนั้นค่อนข้างที่จะฝังใจกับเรื่องนี้ แล้วก็ทำให้คาซึยะนั้นโกรธแค้นเฮฮาชิมิชิมะผู้ที่เป็นพ่อของตัวเองครับผม
We have a handle on Heihachi Mishima's movements.
เราจัดการเรื่องการเคลื่อนไหวของมิชิมะเฮฮาชิให้แล้วครับ
It appears he is conducting a thorough search for Jin Kazama.
เหมือนเขากำลังหา จินคาซามะอยู่ครับท่าน
ふん、陣をつかみ
เขาก็ตามจินไปงั้นเหรอ เตรียมตัวปฏิบัติการของเราซะ
作戦の準備を急がせろ。
ก็ในความเคลื่อนไหวของตอนที่แล้วนะฮะ ได้พบจินคาซามะที่ตะวันออกกลางนะ ก็เลย ตอนนั้นเข้าไปกับลาเล็กซานเดอร์แหละ ก็ฝั่งจีคอบก็ได้รู้เรื่องนี้ขึ้นมานะครับผม
Frustration had become a part of my daily life.
ความสับสน มันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผมไปแล้ว
Eventually, I ran into a guy in a restaurant.
อยู่ๆก็เจอคนคนหนึ่งในร้านอาหาร
His eyes burned with an almost ungodly fighting spirit,
สายตาคู่นั้นเป็น สายตาที่ไม่โหยหาในการต่อสู้สักนิด
and he looked at me as though he could see the darkest depths of my soul.
และเขามองผม เหมือนมองเข้าไปใน จิตวิญญาณเลยอย่างนั้นแหละ
So, you're the one who's been looking into the Mishima Zaibatsu's affairs?
งั้นนายสินะที่กำลังตามเรื่อง มิชิมะไซบัสึอยู่
He said before making his way to the exit.
เขา มองก่อนที่เขาจะเดินออกไป
The way he stared at me from the door
เขารู้ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาแล้วล่ะ
let me know that he wanted me to follow him.
รู้เลยว่าเขาอยากจะให้ตามเขาไป
Hypnotized,
ผมก็เดิน เข้าไปหา
I walked slowly toward him.
อย่างช้าๆราวกับมนต์ สะกด
And as we left the restaurant,
หลังจากออกจากร้านอาหารเขาก็ได้แนะนำตัวเอง
he formally introduced himself. His name was Lee Chaolan.
ชื่อของเขาคือ Lee Chaolan นั่นเอง ก็ Lee Chaolan ได้ปรากฏตัวนะครับผมกับฉากที่น่าจะเท่พอสมควร เอื้อโอ้ยเฮียถีบ เจ๋งไปเลยเออเธอตื่นแล้วเหรอแต่มันไม่ใช่วิธีที่จะตอบแทนผู้ช่วยเหลือเลยนะ
助けた恩を蹴りで返すとは、とんだじゃじゃ馬ぶりだ。
助けた。
ช่วยชีวิตฉันไว้งั้นเหรอ
ここは、
ฉันมาทำอะไรที่นี่จ๊ะ
私はなぜここに。
うん。記憶システムがまだ正常でないの。
ดูเหมือนเธอจะ สูญเสียความทรงจำไปอะนะความทรงจำมีปัญหาน่ะ
不審者を確認。排除します。
พบคนน่าสงสัยต้องทำลาย โอ้โหในละคุณจริงๆ
やれやれ、
ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ
手荒なことはしたくないのだがね。
โอ้มาเราได้เล่นพ่อใหญ่ลีว่ะ Lee Chaolan เจอกับอลิซ่านะฮะ ผมเล่น Lee Chaolan ไม่เป็นว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมไม่ทำอะไรเราเลยวะแปลกๆละ อ้ายเชี่ยแม่งแรงจังวะ เฮ้ยแรงไป ผมเล่นไม่เป็นผมเล่น Lee Chaolan ไม่เป็น <laughs> อุ้ยเล่นไม่เป็นจริงๆตัวนี้ ผมเคยมีความคิดอยากเล่นนะแต่แบบ เห็นอย่างนี้แล้วก็แบบไม่อยากเล่นแล้วอะเล่นยากไอ้เหี้ย ผมไม่ถนัดที่สุดเลยการเล่นตัวเตะนะ โอ้ยผมไม่ถนัดตัวเตะที่สุดเลยอย่างนี้ อึ้งเตะ ตายเออ
まだ行けます。
อุ้ย มันรีบูตเครื่องแล้วมันน่าจะเก่งขึ้นนะ อืม อุ้ยมันยากว่ะโอ้โหมันยิงเครื่องยนต์ได้ด้วย อันตรายอย่างเงี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์ดูท่าหน่อยแล้วกันโอ้ท่าเป็นอย่างนี้ เออ ยังไงผมก็ไม่เข้าใจคอมโบของตัวนี้อยู่ดีวะ โอ้ใช้หมัดก็ไม่ดีด้วย เฮ้ยแต่พอเล่นได้พอเล่นได้มันไม่ได้แย่ โอ้ยพ่อมึงไงสัตว์ยาก อืม เออ พ่อมึงตายไอ้เหี้ย อืม เฮ้ยถ้าไม่ตายมีถ้าไม่ตายระวังระวังระวัง เชี่ยตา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 ย อุ้ยเกือบแตก อุ้ยเกือบแตก อืมแทงเข่าพญาไฟไปดิไอ้เหี้ยจังหวะนี้ เข้าสู่ cutscene เหรอมั้งผมน่าเดาๆเอานะ โอ้โหปัดปัดเป๋ปัดเป๋ว่ะ
少し予定が狂ってしまったが、
ถึงแม้จะยังแก้ไขไม่สมบูรณ์แต่ก็ restart ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วล่ะ
起動テスト完了だ。今の刺激で
แต่จำได้ยัง
記憶システムもまともになったのではないかな。
ว่าฉันเป็นใคร ฮะ
まさかあなたは。
นายนายคือ โอ้ก็ flashback ตอนที่ Lee Chaolan อยู่กับลาอเล็กซานเดอร์นะฮะ โอ้โหโคตรเท่เลย
変な社長さんのリー。
ซี อี โอ ประหลาดลีใช่ไหมเนี่ย
変なは余計だな。
Lee Chaolan ตะขากเล่า
あと、
ไม่ใช่ประหลาดเรียกให้ถูกด้วยสิ
リー・チャオランだ。まあ、
แต่ก็ดีแล้วล่ะที่เธอจำฉันได้ละ
思い出してくれて光栄だ。
でも、なぜあなたが
แต่แต่ฉันมาทำอะไรที่นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ
私を。私は
เกิดอะไรขึ้นกัน
一体。
ん？
なるほど。
แบบนี้นี่เอง
完全回復とまではいかな
ปัญหาพวกนี้ก็ต้องค่อยๆแก้ไขกันไปแล้วนะ
I already knew about Lee Chaolan's company,
มา ครับก็ จบไปกับ chapter ที่ หก กันแล้วนะครับผม คลิปนี้สนุกหรือเปล่า
Wily Systems,
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับผม
famous for its humanoid research and brilliance.
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ